การเลือกทำประกันชีวิตเนี่ยเราต้องเลือกให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมายของตัวเองให้มากที่สุดนะครับ และประกันชีวิตรูปแบบนั้นเนี่ยเหมาะกับเราหรือไม่ ลองดูนะครับ ลองประเมินดูสิ่งที่ผม จะพูดต่อไปนี้นะครับ ก็ดูว่าเหมาะสม กับเราหรือไม่ ในแบบประกันเหล่านี้นะครับ ตัวแรกนะครับ นะก็คือตัวประกันชีวิตนะครับ ประกัน ชีวิต แบบชั่วระยะเวลานะครับ แบบ ชั่วระยะเวลา นะครับ แบบชั่วระยะเวลาก็หมายความว่านะสมมตินะสิบห้าปี นะปีที่หนึ่งถึงปีที่สิบห้า นะ ทุนประกันหนึ่งล้านนะครับ ก็ คุ้มครองหนึ่งล้านตั้งแต่วันแรกเลยนะครับ นะและนะ ไปครบสิบห้าปีไม่เป็นไรก็เงินนี้ก็คือไม่ได้คืนนะไม่มีเงินเออเพราะทุนประกันหนึ่งล้านเบี้ยถ้าอายุสามสิบตกประมาณ สองถึงสาม พันเองนะครับถูกมากนะ อันนี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการความคุ้มครองแค่บางช่วงเวลา ไม่ต้องการจ่ายเบี้ยสูงนะครับซึ่งเบี้ยประกันเนี่ย ต่ำมากนะครับ อันนี้ต้องการความคุ้มครองและไม่ต้องการเบี้ยสูงนะครับ ในในประเด็นต่อมาครับ นะ เมื่อกี้ประกันชีวิตแบบชั่วระยะประกันชีวิตแบบตลอดชีพนะครับตัวข้อต่อมาก็คือตัวแบบตลอดชีพนะครับ ตัวแบบตลอดชีพ ประกันตลอดชีพเนี่ยนะครับ อันนี้เนี่ย สำหรับวัยสร้างครอบครัว ต้องการความคุ้มครองเพื่อเป็นหลักประกันให้กับคนในครอบครัวนะครับ อ่ายกตัวอย่าง แบบประกันตลอดชีพเนี่ย ส่วนใหญ่ก็เก้าสิบปีนะครับแต่ระยะเวลาส่งเนี่ยอาจจะเลือกส่งได้สิบปียี่สิบปีนะนะสิบห้าปีอ่ะผมยกตัวอย่างยี่สิบปีแล้วกันนะครับ นะคนอายุสามสิบยกตัวอย่าง ทุนประกันสักล้านหนึ่ง นะ เบี้ยประกันก็ประมาณถ้าอายุสามสิบเนี่ยเบี้ยประกันก็ตกเกือบ สามหมื่น บาทครับต่อปีนะฮะ นั่นหมายความว่า เราก็มีเงินเก็บปีละเกือบ สามหมื่น บาทไปถึงยี่สิบปี นะไม่ต้องส่งแล้วก็คุ้มครองต่อไปถึงเก้าสิบปี นะ ทันทีที่เริ่มก็คุ้มครองหนึ่งล้านเหมือนกันนะครับ เกิดอะไรเกิดขึ้นก็จ่ายมาหนึ่งล้านไม่ไม่ไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับเงินนี้ก็ได้คืนหมดนะครับเมื่อครบเก้าสิบปีแต่ส่งยี่สิบปีแต่ปีที่ยี่สิบจากนี้เป็นต้นมาเนี่ยเราจะต้องการกู้ต้องการขอคืนเราขอคืนได้หมดนะครับเพราะว่ามันมีมูลค่าที่ดีมากนะครับ นี่คือแบบ ตัว ตัวตลอดชีพนะครับซึ่งเหมาะกับวัยสร้างครอบครัวเลยทีเดียวละครับ แบบต่อมานะครับก็คือแบบสะสมทรัพย์นะครับประกันประกันชีวิตแบบสะสมทรัพย์ นะ นะ แบบสะสมทรัพย์นะครับอืม ซึ่งแบบสะสมทรัพย์เนี่ยมันมีอยู่เยอะนะครับหลายแบบระยะเวลาก็แล้วแต่เลือกนะครับมีห้าปีสิบปีสิบห้าปียี่สิบปีนะครับมีมีมีเงินคืนไม่มีเงินคืนอันนี้เนี่ยเหมาะกับใครครับ เหมาะกับคนวัยทำงานนะ อืม นะ วัยทำงาน เริ่มเก็บเงินนะ คนที่เริ่มเก็บเงิน ไม่ต้องการความคุ้มครองเยอะนะครับ เพราะตัวแบบสะสมทรัพย์เนี่ยทุนประกันความคุ้มครองก็ไม่ไม่ไม่เยอะแต่เบี้ยเก็บจะเยอะนะ แล้วก็อยากประหยัดภาษีด้วยนะครับ สามารถลดหย่อนภาษีได้ตั้งแต่หนึ่งแสน ไปจนถึงสามแสนนะครับลดหย่อนภาษี นะซึ่งก็แล้วแต่นะครับบางทีก็ มีเงินคือแต่ตัวแบบสะสมทรัพย์เนี่ยเราสามารถตั้งเป้าหมายว่าสมมติว่าเรา ยี่สิบ ปีนะครับ ยี่สิบ ปีอายุ สามสิบ ยี่สิบ ปีต้องการเงินเก็บให้เหลือหนึ่งล้านบาทตอนอายุ นะ ห้าสิบ ปี ก็เหลือหนึ่งล้านเลยนะครับแบบประกันสามารถที่จะ การันตีว่าเรามีเงินล้านแน่นอนนะครับตัวนี้นะครับ ในแบบต่อมานะครับก็คือประกันชีวิตแบบบำนาญนะครับ บำนาญ ตัวบำนาญเนี่ยก็คือเหมาะสำหรับคนที่ต้องการเก็บเงินเพื่อใช้ยามเกษียณนะครับ เก็บเงินเพื่อใช้ยามเกษียณอายุนะครับต้องการความคุ้มครองและก็ต้องการมีหลักประกันไว้กับครอบครัวด้วย นะอันนี้แต่ประเด็นสำคัญคือต้องการเก็บเงินเพื่อใช้ยามเกษียณ ก็แบบบำนาญก็สามารถลดหย่อนภาษีได้ สามแสน นะครับ นะ ก็เพราะนั้นเนี่ย เราเลือก แบบไหนประกันแบบไหนที่นะ เหมาะ กับเรานะก็ก็เราสามารถดีไซน์ได้ เลือกได้นะครับนะได้ตามความต้องการและก็เบี้ยประกันที่เราเก็บออมก็ต้องไม่เกินนะ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ นะ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าถ้าเกิดเก็บ เป็น สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะมีปัญหาเพราะต้องมีค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นนะครับ ตรงนี้ผมอยากให้ดู การจัดระบบการเก็บเงินสักนิดหนึ่งนะครับผมยกตัวอย่าง นี่คือเงิน หนึ่งร้อยบาทนะครับเงินหนึ่งร้อยบาท นะครับเงินหนึ่งร้อยเนี่ย ห้าสิบบาท อ่าเก็บไว้ซื้อปัจจัยสี่ครับ พวกอาหารเครื่องห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยนะครับ ยี่สิบบาท นะเตรียมไว้เผื่อเขาชวนไปลงทุนนะเล่นแชร์ทำโน้นทำนี้ก็แล้วแต่นะครับ ยี่สิบบาท เก็บฝากแบงก์ฝากธนาคารไว้เผื่อฉุกเฉิน ถอนออกมาใช้ได้นะครับ สิบบาทเนี่ยนะครับเอามาเก็บฝาก ออมทรัพย์ กับประกันนะครับ เห็นไหมครับ เพราะถ้าเราดูแบบนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าเงินที่เราต้องการเก็บเนี่ย มันน้อยมากนะครับสิบบาท นะแต่ถ้าเราไม่เริ่มเก็บแบบนี้มันก็ไม่เหลือเงินใช่ไหมครับเพราะนั้นเนี่ยต้องการเก็บออมเงินก็ต้องมีการวางแผนครับ นะ ประกันชีวิตแบบไหนเหมาะสมกับเราก็ ดูติดตามนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์บอกเพื่อน